ทำไมแมวชอบเล่นกล่องที่ทำงานไล่ให้ผมไปลองค้นใน Google ดู
ไป Google ไป
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับจะมาลองดูกันว่า Google ตอบว่าอะไร และทำไม Google ถึงตอบแบบนี้ อย่างแรกเลยพิมพ์คำนี้เข้าไปใน Google แล้วมันจะขึ้นมาเป็น AI Overview จริงๆก็คือการใช้ AI ขโมย เอ้ยไม่ใช่ สรุปข้อมูลในเว็บไซต์อื่น มาเรียบเรียงใหม่อีกครั้งในรูปแบบของ Google เอง เครื่องมือ Google Keyword Planner ประเมินได้ว่ามีคนค้นหาคำว่าทำไมแมวชอบเล่นกล่องประมาณ 10-100 ครั้งต่อเดือน แต่ว่าภาษาไทยมันประเมินไม่ค่อยเก่งหรอกครับ ผมประเมินเองแล้วกัน ต่อเดือนประมาณ 500-1,000 คำค้นหาต่อเดือน กลับมาดูที่ Google ดีกว่า แมวอยู่ในกล่องเพราะว่าเป็นสัญชาตญาณของนักล่า ซ่อนตัวเพื่อความปลอดภัย ลดความเครียด ส่วนรูปแรกเนี่ยมาจากโรงพยาบาลสัตว์ตลิ่งชัน ต้าเอ๋ ข้อมูลที่เราอ่านเมื่อกี้นะครับ Google บอกว่ามี reference มาจากเว็บไซต์ Purina นะครับ บริษัทขายอาหารสัตว์นะครับ เว็บค่อนข้างดีอยู่ ซึ่งจริงๆข้อมูลเนี่ยก็ดึงมาจากเว็บไซต์แรกที่แสดงขึ้นมาเหมือนกันเนี่ยแหละ เว็บ Purina เหมือนกัน ถ่ายมาด้านล่างนอกจากที่ AI สรุปแล้วเนี่ยก็เป็นเว็บอันดับหนึ่งเลย เหมือนกับว่าจะอ้างอิงมาจากย่อหน้าอันนี้เป็นพิเศษเลยนะ หัวข้อเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็พูดถึงว่าอยู่ในกล่องแล้วเนี่ยลดความเครียด ก้อนแรกเนี่ยมาจาก 400 คำแรกของต้นฉบับล้วนๆเลย จากที่ลองใช้ ChatGPT ในการประเมินดู ถ้อยคำเนี่ยเหมือนกันแค่ 20-25%เท่านั้น แต่ว่าสาระหรือความหมายเนี่ยเหมือนกันเกิน 50%เลย สรุปแล้วหรือว่าที่แมวชอบเล่นกล่องเพราะว่ามันเครียด เครียดขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ขนาดไม่มีงานทำนะเนี่ย ส่วนถ้าใครอยากให้ผมวิเคราะห์คำค้นหาไหนหรือเว็บไซต์ไหน คอมเมนต์บอกมาหรือทักข้อความมาก็ได้ เดี๋ยวจัดให้